สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ Color Grading ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันนะครับ การทำ Color Grading เปรียบเสมือนการที่เรานั้นระบายสีลงไปหรือการตกแต่งวิดีโอที่ทำให้ตัววิดีโอนั้นมีสีที่สวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และยังสามารถปรับ Mood and Tone ของวิดีโอให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับ ลองไปรับชมตัวอย่างกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการ import ไฟล์นะครับ คลิกขวาในส่วนของโปรเจกต์นะครับ แล้วเลือก import ครับ นี่ครับ ให้ทำการเลือกคลิปที่เราต้องการนะครับ ลงมาในส่วนของโปรเจกต์ได้เลยนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการ import ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการนำไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ลงไปบนไทม์ไลน์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับเลยนะครับ หลังจากที่เราได้นำเข้ามาบนไทม์ไลน์นะครับ ในขั้นแรกเลยนะครับ ให้ทำการคลิกขวาในส่วนของโปรเจกต์บริเวณที่ว่างนะครับ แล้วไปที่ New Item นะครับแล้วให้เลือกในส่วนของ Adjustment Layer นะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ Adjustment Layer ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการลากไปบนตัววิดีโอของเรานะครับ โดยให้เราลากคุมตัวไฟล์วิดีโอทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะทำการ Color Grading นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมาให้เราไปที่เมนูส่วนของ Color ครับ นี่นะครับ ในของ Color ก็จะมีในการปรับของ Basic Correction นะครับ เป็นการปรับความสว่าง ปรับ Contrast Highlight Shadow ต่อมานะครับ ให้เลือกที่ Adjustment Layer นะครับ แล้วไปที่ Creative ครับ แล้วมาที่ Look ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสี หรือเรียกว่าเป็น preset ในส่วนของโปรแกรมที่มีมาให้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะขอเลือกเป็นอันนี้นะครับ โดยใน preset ทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถ เลือกตามความเหมาะสมของวิดีโอหรือความต้องการของเราที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวไฟล์วิดีโอนะครับ มีความแตกต่าง กันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่เราอาจจะสังเกตเห็นว่าตัวไฟล์วิดีโอนั้นนะครับ มีความสว่างมากเกินไปนะครับ หรือในส่วนของ preset ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะ ทำให้ตัวไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยดูมีความ contrast ที่มันหนักเกินไปนะครับ ให้เรามาในส่วนของ Effect Control ครับ ให้เลือกที่ Adjustment Layer นะครับ แล้วมาที่ Effect Control แล้วไปที่ Opacity นะครับ ให้ทุกๆคนนะครับ ลองลด โดยในส่วนนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับตัวไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ว่าเราต้องการลดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมจะลองลดเหลือ ประมาณ 50% ก่อนนะครับ ซึ่ง 50% เนี่ยอาจจะลด แล้วทำให้ตัวไฟล์วิดีโอเนี่ย อาจจะไม่มีความแตกต่างมากนะครับ ซึ่งเราสามารถ เปรียบเทียบได้เลยนะครับ ก็คือสามารถเปิดปิด ตัว adjustment layer ได้โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถดูได้ว่า วิดีโอของเรานั้นมีความแตกต่างขนาดไหนนะครับ สำหรับผมคิดว่าอาจจะสว่างเกินไปนิดนึง ผมก็จะกลับมาในส่วนของ Basic Correction นะครับ แล้วก็จะลดในส่วนของ Exposure นะครับ ตัววิดีโอของเรานั้นก็จะ มีสีที่ดูดีขึ้นนะครับ